I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
สวัสดีหนึ่งพันครับ
เลยมาพุ่งอ่ะ
ประมาณอยู่ประมาณสามพัน
ของผมซ้ำไหม
ฮะ
ซ้ำเลย
ไม่ค่อยมีเหรอใน TikTok ต้องไปปั้นไปใน TikTok เพราะว่าเธอ รักเขา
ฝากเข้าไปฟังเพลงเอ่อคนละคนด้วยนะครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งล้านเก้าแสนเลยนะฮะ จะสองล้านแล้วนะครับผม
ทุกคนน้องมาถึงบ้านแกล้งเลยมันเอาที่ฉีดที่ฉีดอะไรวะที่ฉีดเช็ดในครัว ฉีดเข้าหน้า หน้าพีมสักบอกขนาดนั้นเลย
ไอเจไอเจจีนนกขนมเกิน
ขนาดทินตัวเองยังโดนเลยครับ
ฮะ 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 รับได้ ผมไม่ไป ไม่ ผมไม่
หน้าบ้าน ถังขยะ โอเค พี่จอยทำอะไรแป๊บนะครับ เพิ่งตื่นตื่นสักพักแล้วครับสว่างจัง ว่าฟิลเตอร์ดี ขาวจั๊วเลย กำนันสุดยอดเลยเมื่อคืนนี่เมื่อคืนมีคนดูเราด้วย นี่ครับกำลังขับรถมา อ้าวพี่จอยไม่ได้ไปกาฬสินธุ์ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปครับมาเคลียร์บ้านครับ เข้าแล้วเมื่อรีวิวเมื่อคืนหน่อยค่ะอยากรู้ว่าเมื่อคืนสนุกกันไหมเป็นยังไงบ้าง ทุกคนความเห็นความเห็นเป็นยังไงกันบ้างเมื่อคืน แนะนำติชมติติงมาหน่อยครับ ลูกบ้านอยู่หน้าบ้านครับ พี่อิมพี่อิมมาเหรอคะพี่อิมสวัสดีครับ พี่จอยเต้นสนุกมากขอบคุณค่ะ เมาดิบ สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยเมื่อคืนมีใครเมาบ้าง พี่มีแฟนยังไม่มีครับ น้องเดียเอฟชุดกำนัน เอฟ ซี ส่งมาให้ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะชุดนอนจาก เอฟ ซี กำนันแสดงสมบทบาทจริงๆมันแบบจะเรียกว่าการแสดงมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะมันเป็นตัวตนเรา ทุกคนอยู่หน้าบ้านนะคะเล่นได้ตุ๊กตาทองเมื่อคืนนะพี่รับบทเป็นกินยาดองคนเมายาดองกับนักนังกินนั่น
อืม
ซึ่งกับว่าแสดงได้สมบทบาทมา
เรื่องจริงป่ะ
กำนันขี้เมาแต่เมื่อคืนเมายาดองยายาดองทิพย์พี่เบ๊กขาครับดูตั้งแต่เต้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยน่ารัก <laughs> กำนันดังใหญ่แล้วไม่ไม่ใหญ่ครับตัวเล็กครับ <laughs> เล่นหน้าได้ตุ๊กตาทองนี่ใจเย็นครับน้องเบสไม่เหงารับพี่จอยอยู่ด้วยอ่าไม่เหงาเพราะว่ามีสาวมาหาน้องเบสทุกวันเลยครับ
อืมเคยอ่ะ
เก่ง
บาย
บาย
ขอใส่ฟิลเตอร์หน่อยนะคะวันนี้เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำพี่การเลิกไลฟ์สดเพิ่มอ่ะอ๋อพี่ไอไลฟ์ไลฟ์ TikTok ของพี่การโดนบล็อกนะคะสวยเก่งเล่นบทขี้เมาเหมือนอันนี้คือชมหมดแก้วค่ะกำนันหมดแก้วค่ะพี่เดีย
อ๋อล้างมือมั้งล้างมือมั้ง
เก่งพี่เดียเก่งบาย
ล้างมือล้างมือ
อย่ามาทาหน้าพี่แล้วนะ
ไม่ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
เก่งบาย
มันเหนียวเหรอ
อืมมันไม่เงียบ
เหนียวเหรอ
อืมมันไม่เงียบอ่ะ
เออเหนียวไม่ป้าเลยนี่
มันเข้มมา
อ่าไม่ไหนงูเลยไม่นั่นมองเลยไอ้ไอ้เม็ดเหนียวไหมไอ้นั่นก็น้องเลย
ไม่ใช่
ต้องติดต่อทางไหนคะติดต่องานเหรอคะติดต่องานได้หน้า Facebook จอยเลยครับอ๋อ <laughs> ตัวไรเอ็นตัวไรเอ็นเรียกเบสมาหน่อยน้องเบสแต่งตัวโป๊ค่ะเดี๋ยว TikTok บิน <laughs> อ่ะให้ดูแต่หน้าให้ดูแต่หน้า
จอยไม่เอาไม่เอานานที่
ให้ดูแต่หน้าเอาดูแต่หน้านะครับเดี๋ยวปิวดูหน้าดิเออหนังตรงๆเออนะครับแป๊กไปเหรอนี่ไงองุ่น
หนาวเลยวันนี้
พอแล้วนะคะให้ดูแค่นี้พี่จอยห่วงไม่ได้ไม่ได้ พี่บอยไปไหนพี่บอยหาอะไรกินอยู่ในห้องน้ำครับ
เอาหนาวไหม
หนาวแล้วมั้ง นมมามีนมมือนมเยอะอยู่ในช้า
ไม่กินนุ่มไม่กินผลไม้
นี่นมบังนม ว่างๆเลยว่างไหม
อ่ะ
พาง
นะ
พาง ทำทำไว้
เอ้ย เฮ้ย แม่
ทำไว้
แม่
อยู่ในตู้
เก่ง
บาย
อืม
น้องจอยถ้ามีคนมาติดต่อ
นี่มาอะไรด้วยเหรอ ต้องไป
อ๋อการแสดงรับได้เลยใช่ไหมคะขี้เมาสมบทบาท น้องฟุกไปไหนฟุกไปไหนไม่รู้ฟุกไปไหนอะฟุกไปไหนเบส
ซื้อของกันเหรอ
อ๋อไปซื้อของครับ อ๋อตอนน้องฟุกออกไปพี่จอยยังไม่ตื่นเลย พี่จอยอายุยี่สิบเจ็ดครับ ยังไม่ถามอายุแก รักแก๊งสี่ซ่าขอบคุณนะครับขอบคุณแทนน้องๆด้วยครับ ตัวร้ายคนละคน ร้องไห้ตามครูเลย
ฮะ แป้งมาจอย
ฮะ เขาว่าตัวลายตัวลายโล่นะครับตัวลายคนละเอ้ยตัวลายคนละคนหรือตัวลายบ้านๆแต่ได้ใจเอ้ยส่งส่งตัวลายนี่หว่า
นั่นเลยที่มันได้ไม่วน ตั้งกล้องเรื่องเลย
อ๋อเขาว่าตัวลายคนละคนโล่
รายทุกเรื่องครับไม่ต้องห่วง
อืมหน้าตาก็จะชูใช่ไหม
มานั่งมาเร็วมานั่งเล่นกับพี่
การหน้าตาก็จะชูเลยใช่ไหม
นั่งเล่นกับพี่มาเร็ว
เก่ง เก่งมันฟังกันได้ไหมพี่จอย
ตั้งน้องบนมันน้องอ้วน
ก็เก็บเส้นดิ
ชิ้นเดียวนี่
อยู่ในครัวนะ